โอ้ยเปิดบ้านก็มีเพื่อนเพื่อนเลเข้ามาเปิดตาให้นะคะ คุณพี่สมใจค่ะ แล้วก็มีคุณพี่ขอบคุณมากนะคะ คุณพี่ค่ะขอบคุณหลาย ๆ ค่ะพี่นี่พ่อมากเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ1 นาทีก็มีแหงนะคะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาไม่ได้คอมเมนต์ให้ดาวคุณพี่นิพาขาทานข้าวหรือยังคะพี่อขาทานข้าวหรือยังคะทานข้าวกันหรือยังคะทุก ๆ ท่านในห้องไลฟ์จันฉายทานข้าวกันหรือยังหลัง โลกนี้ทุกอย่าง มันสิ้นความหมาย คิดแม่สมสวัสดีแม่สมคิดนะจ๊ะ พี่จำรัดสวัสดีลูก สวัสดีลูกจ้า สวัสดีนะคะพ่วมใดหรือสิว่าไปจังใดจังสิไหมคะถ้ามีคอมเมนต์เพื่อนๆเขามาคอมเมนต์ให้จันใช้ก็อ่านคอมเมนต์ไปจังสิก็ได้อยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะให้จันก็ยังดีค่ะ ก็ยังดีค่ะ ก็ยังดีนะพี่เราต้องดูแลสุขภาพด้วย หนูก็มีเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ใช่แฟนนะคะตลอดจำหอยกอดจนฮอดบันตาย อยากลืมให้จบ แล้วเดินหลบ บัดได้แท้แล้วอยู่ไกลๆกันนี่ตัวนี้ นะคะกาฬสินธุ์กับจันชัย กาฬสินธุ์ใกล้กว่าขอนแก่นนะคะ จริงๆค่ะ กาฬสินธุ์ใกล้กว่าขอนแก่นนะโทษขออภัยหลายๆ ถ้าไม่ได้เข้าบ้านใครๆก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่ตามล่าหานาทีนี่ เราต้อง save ตัวเองนะลูก อันนี้คือแม่เตือนหนู เราต้อง save ตัวเอง ไม่ว่าเข้าบ้านใคร แม่เห็นหนูหลายรอบแล้วว่า หนูต้องคอมเมนต์โอ้บัดสิได้ไปหาเล่าเด้อบ้านนี้เด้อพี่น้องบ้านคอยอยู่ไกลๆกันนี่เด้อนี่อยู่คำม่วงค่ะพนนะโอ้โอ้โอ้บ่ได้ไกลกันจ้าเม็ดนะคะ เป็นคนอุบลเหมือนกันนะจ๊ะบ่แม่นคู่กัน สวรรค์ลิขิตให้ชีวิตน้อง เกิดมาคอมเมนต์ให้แน่นะคะ มักคักเนอเพลงนี่คันร้องเพลงก็สิว่าเฮามัก <laughs> เฮามักเพลงก็สิว่าตั้งให้เก็บ ทุกวันหาความช้ำให้ มีรถคันงามก็ยังจะขอบคุณอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงมาคนเดียว ลูกศิริวัฒน์สวัสดีคุณลุงมาคนเดียวนะคะ อ๋อจ้ะจ้ะเพื่อนน่าขนาดเพื่อนยังขนาดรวยขนาดนั้นเพื่อนยังขยันเลย <laughs> อย่างเรานี่มันไม่ได้แล้ว เว้าแบบเป็นแฟนถึงอายมีแฟนน้องยังคืดฮอด ผ่านมาเหมือน ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ทุกคู่ทุกบ้านเด้อค่ะเด้อที่เขามาให้กำลังใจเว้าแป๊บเดียวก็ได้40กว่านาทีแล้ววันนี้สิได้เอาชั่วโมงหนึ่งอยู่ได้ค่ะเพราะว่ามันขึ้นนี่ได้ขึ้น9 นาทีแล้วค่ะนิพาสวัสดีคุณพี่นิพานะคะ ขอขอบคุณคุณพี่นะคะ ดื่มนมค่ะแม่โอ้ <laughs> อันนี้ฟ้องว่ามีติลูกสวัสดีน้องเรามีกันสองตายาย แล้วทีนี้เราไม่ได้เปิดบ้านเหมือนเดิมแล้วเพื่อนเราไม่เปิดหน้าร้านเหมือนเดิม เราต้องไปเอาตามเก็บตามโรงงานด้วยเราทำ ก็เหมือนเคยนะคะ เหมือนทุกๆวันนะคะ บอกว่า มื้อเจ้าสิอยากอายเอิ้นคือข่อยล่ะพี่น้องเอ้ย คันมื้อเจ้าได้เข้าบ้านคุณพี่เพ็ญศรีนะคะ สิอยากอายเอิ้นคือกันนั่นล่ะนะคะ คุณพี่เพ็ญศรีค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ธนวัฒน์สวัสดีครับ คุณนิพา พี่ธนวัฒน์สวัสดีคุณพี่ จะพยายามเอาให้ถึงนะคะ ก็เหมือนเดิม เราก็เหมือนเดิมเพื่อนจ๋า ถ้าวันไหนเรางานยุ่งจริงๆ เราไม่ไหวจริงๆ เราก็เข้าขึ้นไม่ได้ เพ็ญศรีจ้า พี่ออบางอ้อ สวัสดีค่ะพี่จำรัดนะคะ พี่จำรัดสวัสดีครับ คุณยาย พี่ธนวัฒน์สวัสดีครับ คุณอ พี่ธนวัฒน์สวัสดีพี่อนะคะ ขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจหนูนะคะแม่ แต่ว่าหนูไม่ได้เข้าบ้านแม่เลย เดี๋ยวหนูก็เข้าเหมือนเดิม <laughs> มันก็เป็นบางวันเนาะแม่เนาะ ช่วงนี้หนูก็งานก็ยุ่งๆอยู่นะคะ ก็ยังดีค่ะ ก็ยังดีค่ะ ก็ยังดีนะพี่ เราต้องดูแลสุขภาพด้วย หนูก็มีเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ใช่แฟนนะคะ รูปตุ๊กตาน่ารักมากนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ มื้อนี้จันใช้ก็ไปเอางานคือเก่าเด้อค่ะเนอะ มื้อขอโทษขออภัยหลายๆที่เขา ในเมื่อบ่มีอ้ายเคียงข้างกัน คงเดียวดายหมดไฟ กั้น กั้น กั้นเลยนะคะ กั้นเลยเพื่อนจ๋า กั้นเลยนะจ๊ะ เครื่องไหนที่เราไม่ได้ขึ้นไลฟ์น่ะ เราคอมเมนต์ได้ เพื่อนจ๋า บ่ได้ได้ลูกจ๋า พยายามนะคะ มาหาแม่ทานให้เองนะจ๊ะ มาหาแม่ทานให้เองนะจ๊ะ ฟ้าเอ๋ย มีไว้เฮ็ดหยัง ถ้าอ้ายบ่นั่งเบิ่งดาว สวัสดีคุณสุกัญญาค่ะ ลูกศิริกร สวัสดีเพื่อนสาวสุกัญญานะคะ สวัสดีค่ะ พี่นิพาสวัสดีน้องจ๋า หนูจ๋า หนูอย่าเร่งสิลูก ต้องมีคนคั่นก่อนนะลูก หนูไม่ต้องเร่งนะ เพราะว่าในช่วงเวลานี้ หนูกำลัง ดีจ้าน้องสมคิด พี่ประจำรัดสวัสดีพี่ออบางอ้อ สวัสดีพี่อค่ะ สมยงสวัสดีพี่อนะคะ เพื่อนสาวสุกัญญา สวัสดีคุณมีนาล่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วถ้าไม่กดคอมเมนต์ก็ไม่มีใครเห็นนะคะ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วก็ <laughs> เมื่อยเนาะ เห็นว่าก็ได้ ผู้ใดสิบ่เมื่อย กู้สาดหมอ กู้สาดหมอลำสิลงฮ้านแล้ว พะนะว่า จ้า จากน้อค่ะ คุณขา คุณฮักบ่ได้ค่ะ มากินข้าวเด้อพะนะ เพิ่นว่าพี่น้องจ๋าไปกินข้าวนำเพิ่นแน่นั่น สมชายก็อยากไปอยู่นี่ค่ะ อันคุณพี่วัดสวัสดี สมยงคนสวยครับ แม่อบางอ้อสวัสดีนะคะ <laughs> เมื่อยเนาะสู <laughs> จันฉายก็อยากได้อยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะคะ วันหลังคงจะถึงนะคะ ก็ยังดีใจที่ทุกๆ ท่านเข้ามาให้กำลังใจจันฉายเหมือนเดิม จันฉายก็ดีใจอยู่ด้วยค่ะ ยังเส้นทางลางไกล บ่ฮู้อีกนานเท่าไร สิตัดใจลืมอ้ายได้ ถ้าสมมุติว่าอยากไปเที่ยวตามจังหวัดนี้ ขอนแก่นจะไกลกว่ากาฬสินธุ์ค่ะ แล้วก็เขตอำเภอ เขต ขึ้นไลฟ์ได้ 9 นาทีเนี่ยค่ะ ก็เลยขออนุญาตลงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าตกแฮงขึ้นแฮงขึ้นเนาะค่ะ พอเฮาลงประมาณจัก 5 นาทีหรือ 10 นาที ฝนก็หายไป พี่จังกรสวัสดีค่ะ เพื่อนสาวสุกัญญาสวัสดีพี่จังกรนะคะ ลูกสิริวัฒน์สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่สุกัญญานะคะ ลูกสิริกรสวัสดีแม่สุกัญญา ร้องเพลงกันบัดนี้ บ่น้ำอายข่อยก่อน <laughs> ขอบคุณนะคะ อสม. ทางบ้านชอบร้องค่ะ อ๋อ บ้าน บ่มีคอมเมนต์ ข่อยก็สินั่งยิ้มอยู่นี่แหละพี่น้อง เว้าให้ข่อยฟังแหน่ อันพี่กร พี่ขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้าไม่ได้เข้าบ้านใครๆ ก็ขอโทษด้วยนะคะ สวัสดีจ้าคุณเพื่อน สวัสดีจ้า สวัสดีคุณเพื่อนสมคิดจ้า สมคิดสวัสดีพี่วัดค่ะ กินข้าวหรือยังคะ ที่รักจ๋า จ้าที่รักจ๋า <laughs> เดี๋ยวไปก่อนเพื่อนเด้อ คุณพี่ธรรมวัฒน์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนสาวสุกัญญา สวัสดีสิริวัฒน์จ้า ขอให้ทุกบ้านนะคะ ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณโค้งสุดท้ายนะคะ 58 นาที อุ้ย ใกล้แล้วพี่น้องจ๋า ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ค่ะ เวลาเท่าไหร่คะ สวัสดีคุณพี่เพ็ญศรีด้วยนะจ้า รัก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 กอดกอดจ้า เพื่อนสมคิดรักรักกอดกอดนะคะ น้องจันฉายวันนี้สวยมาก ที่ยังเพื่อนจ๋า <laughs> ไม่เห็นเลยนะจ๊ะเพื่อน อะไรเราไม่เข้าใจนะจ๊ะเพื่อน ถ้าว่าเข้าใจคุณเพื่อนเว้าได้นี่ เราไม่เข้าใจนะเพื่อน อยากพูดให้มีคนคั่นหนูค่อยพูดออกมานะลูกนะ ก็คือบางทีมันจะไปกระทบถึงตอนเราไลฟ์สดด้วย เดี๋ยวเราจะไม่เห็นเปิดตาไม่ลง สวัสดีค่ะ คุณพี่นิพา สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่นิพานะคะ สวัสดีกัน ขอบใจลูก ฮักบ่ได้เป็นคนรู้ ฮักบ่ได้เป็นคนรู้ใจก็พอ หวัดดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อน อยู่บ้านใดค่ะ ขออนุญาตถามนะคะ คุณฮักบ่ได้ค่ะ อยู่บ้านใดค่ะ อยู่บ้านใดค่ะ เอา บางเทื่อก็ ลาวก็บ่แม่นเอาชื่อลาวลงเนาะค่ะ ก็คือเป็นคนบ้านข่อย ขอบคุณนะจ้า เข้ามาสองดวงตานะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนเลจ๋า ทั้งเพื่อนสมคิด ทั้งคุณพี่สมใจด้วยหน่อยเนาะค่ะเนาะ อดสาเงียนกินข่าต่างขิงค่ะ อดสาเงียนกินลิงต่างกระต่าย อดสาฟังผู้ฮ้าย <laughs> ซ้ำพ้อผู้ พี่ธวัฒน์ สวัสดีพี่พวงทองค่ะ สุกัญญา สวัสดีคุณเพ็ญศรีนะคะ สวัสดีคุณไพ ไม่รักเหมือนก่อนหรือไร เหตุไฉนไม่ลาสักคำ ก็ยังจะขอบคุณอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงมาคนเดียว ลูกศิริวัฒน์ สวัสดีคุณลุงมาคนเดียวนะคะ มาเป็นคนดีที่รอ วิจัยความเจ็บมาพอ วันนี้ใจรอ กอด อดไว้เด้อ กดไว้เด้อ สวัสดีทุกคน เอ้ย ข้อยอ่านบ่ทันค่ะ